สวัสดียามเช้า จาก E-Temple หรือวัดอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้มาพักที่อาสม ของ แม่หนูกร สีหาบุตร ที่ตำบลบ้านแขมอำเภอพิบูลจังหวัด อุบลราชธานี เป็นอาสมของแม่ทั้งแม่หนูกรสีหาบุตรแล้วก็คุณแม่สุดารัตน์จันทรัตน์ เคยมาพักที่นี่ เป็นที่สงบร่มรื่น เนื่องจากแม่เป็นคน มีความตั้งใจในการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมชอบเดินจงกรม เจริญจิตภาวนาทำวัดสวดมนต์ตามวิถีชีวิตของชาวพุทธ นับว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจ ศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรมคนหนึ่ง และก็ปฏิบัติเป็นวิถีชีวิต ที่ได้เห็นก็คือบริเวณรอบๆอาสม ของโยมแม่อันนั้นเป็นอาสมหลังเล็กที่นั่งอยู่ตรงนี้อยู่คนละฟาก ฟาก ล่องน้ำเพราะว่ามันเป็นบ่อเดียวกัน บ่อนี้ประมาณไร่เศษ บ่อแรก ทำเป็นเกาะแล้วก็สร้างเป็นอาสมให้แม่พักเป็นหลังเล็กๆห้องเดียว ส่วนที่ข้างหลัง หมายถึง ตรงที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่นี้ก็เป็นอาสมหลังใหญ่สองห้อง เป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำ แต่หลังที่กำลังเห็นเนี่ยเป็นหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำห้องน้ำในห้องให้แม่ได้สะดวกห้องหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำข้างนอกสำหรับแขกไทยไปมา บริเวณนี้ก็ยังมีความร่มรื่นสงบ เป็นบ่อแห่งแรกๆที่มีการปลูกต้นไม้ เป็นไร่นาสวนผสม เฉพาะเจ้าของที่นี่ไม่ต้องไปทำมาหากินที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่ ไม้ดอกไม้ผลมีข่ามีผักหนาม ผักกระเฉด ผักบุ้ง โอ้ผักสารพัดผักไล่ชื่อไม่หมด ก็ยังคงความอุดมสมบูรณ์ความเป็นธรรมชาติ ก็อยากจะ ถ่ายบริเวณรอบๆให้ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้เห็น <coughs> เพราะว่าธรรมชาติก็มีส่วนในการ ทำให้ชีวิตของคนมีความ เป็นอยู่ดีขึ้น มีความสุข อยู่กับธรรมชาติ อากาศก็บริสุทธิ์ น้ำ อาหาร ผักนี้ก็เป็นผักที่ นั่งกินข้าวแล้วก็เชี้ว่าอยากกินอะไร เหมือนกับเป็นตลาด ตลาดทันใจ ตลาดเนรมิต มีทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่ แม้ไม่กิน แล้วก็กินทุกอย่างตามที่ปลูก เมื่อวานนี้ก็ได้ไปชมให้กำลังใจกับลูกหลานที่ อุไรลาโพตมะ แล้วก็บุญเยี่ยม สามี นอกจากนั้นก็ไปชม อุไรฟาร์ม อุไรฟาร์ม แล้วก็ไปที่ธงชัยฟาร์ม โอ้โห อยู่ที่ไหนก็รวยได้ถ้าตั้งใจอย่างฉลาด วันนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อน